จังหวัดตาก ผู้การเอนำกำลังทหารพราน สามสิบห้า สกัดจับแรงงานต่างด้าว สิบเก้า ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันเอกองอาจ สัมพันธ์ ผู้การเอ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบห้า สั่งการให้กองร้อยทหารพรานเคลื่อนที่เร็วออกติดตามสกัดกั้นขบวนการขนแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ภายหลังได้รับทราบจากสายลับว่ามีแรงงานต่างด้าวพยายามลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในบริเวณพื้นที่บ้านพะละ ตำบลขะเนจือ อำเภอแม่ละมาด จังหวัดตาก ออกไปทำการดักซุ่มบริเวณเส้นทางอ้อมผ่านจุดตรวจ จุดสกัดกั้นบ้านพะละ ในขณะที่กำลังดักซุ่มอยู่นั้นได้มีกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้เดินมา เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น เมื่อเห็นแรงงานต่างด้าวพบเห็นเจ้าหน้าที่ได้พยายามวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าจึงได้วิ่งไล่เพื่อทำการจับกุมสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาได้จำนวน สิบเก้า คน ชาย สิบห้า ราย หญิง สี่ ราย พร้อมด้วยสัมภาระส่วนผู้นำสามารถพาหลบหนีไปได้ จากการสอบถามแรงงานต่างด้าวทราบว่าต้องการไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดชลบุรีโดยเสียค่านายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท พี พี News Thailand รายงาน